เตรียมพร้อมสไลเดอร์ลงมาเลย โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ทุ่งนานะครับ อยู่กับน้องเฮงน้องโฟกัส นี่มี นิวตันเล่นด้วยนะครับ
นี่นะเรานะเนี่ยเรา
เห็นไหม โอ้นี่กำลังฝึกปีนผา
ตามนะ
โอ้โหโฟกัสขึ้นสุดแล้ว นะนิวตันไต่ขึ้นมาแล้วปึ๊บปึ๊บ นี่พี่เองก็ได้เหมือนกัน
Yes!
โฟกัส
มีมันเลย
โฟกัส บ๊ายบาย
เฮ้ยแล้วก็ลงกันเลย
เฮ้ยโฟกัสสไลเดอร์ลงมาแล้ว
โอ๊ย
โอ้ ตุ่ม ไม่ลื่นเลยโฟกัสไม่ลื่นเลย นี่ลงมา พี่เองพี่ระวังไม้ด้วยนะลูกนะ
โอ๊ยนี่งัว
ไม่เล่นไม้ดีกว่าโฟกัสไม่เล่นไม้ดีกว่าโอ้เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ตุ่ม โอ้ยไปเดี๋ยวแข่งกันหนึ่งสองสามเร็ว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 โฟกัสเร็วโฟกัสเร็วพี่เองเร็ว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 
เอาขึ้นแล้ว
โอ้โหนิวตันได้คนแรกเลยไหม ที่สองพี่เฮงที่สามน้องโฟกัสนี่ ตอนนี้ลงมาแล้ว ฮึบแน่ เฮ้ยเร็ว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  โอ้ย ไม่เอายังไงไม่เอา
แตกเลย
ลงไป ไง
ลงยังไงอะโฟกัส
โฟกัสลงยังไงอะ
สไลเดอร์ลงมาเลย
สไลเดอร์ลงมาเลย
สไลเดอร์เหรอ นี่เหรอ
ลงไปเลย <laughs> นี่ฝึกอะไรเขาเรียกว่าฝึก ความคล่องแคล่ว ฝึกปีนผา
ความเข้มแข็ง
ฝึกปีนภูเขาจะได้เก่งๆ ไปเลยวิ่งไปเลย ไปแล้วพี่เฮงน้องโฟกัสนะครับผมวันนี้มาเล่นที่ ทุ่งนานะครับ มีเพื่อนมาเล่นด้วยนะครับผม มีหมาน้อยตัวหนึ่ง ไหม โฟกัสโฟกัส เราปีนดูปีนดู โอ้ ระวังรถระวังรถระวังรถถอยมาถอยมา โอ้โห เป็นไงเป็นไง สนุกไหม เป็นไงพี่เอง
เมื่อกี้เมี่ยงถามไปสั้นว่าหมามันชื่อว่าอะไรเมี่ยงมันไม่รู้
ยังไม่รู้ใช่ไหม
ตอนนี้เขาเรียกว่า
ตอนนี้คือ เรียกว่า
กระโดดแล้ว
มีนิวตันมาเล่นเป็นเพื่อนนะครับ
เราป๊า
คร
นี่เลยั
บ
800 ล้านแล้ว
โอ้โหโหโหดูโฟกัสดิ ปีนใหญ่เลยเว้ย ได้ไหมได้ไหมโฟกัสได้ไหม
ป๊า
ได้ครับโอ้โหระวังขาด้วยนะครับตุ่ม สนุกกันใหญ่เลยครับเด็กน้อยนะครับ โฟกัสตูดดำหมดแล้วลูก <laughs> พี่ไปดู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 โอ้โห ถึงเลยใช่ไหม ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
โอ้ป๊าช่วยโฟกัสด้วย
นั่น ช่วยทำอะไรอ่ะ
ไอ้ตั้มช่วย
ทำเองทำเองช่วยกันช่วยกัน นิวตาขึ้นแล้ว พี่เองก็ขึ้นแล้วเหลือโฟกัสคนเดียว โฟกัสขึ้นได้ไหมโฟกัส
เฮ้ยได้ไอ้ตั้นได้
ไม่ได้เหรอ
โอ้
ระวังระวังด้วยนะครับ
สะโพก
โอ้ พี่เองตีลังพี่เองตีลังกาให้ดูหน่อยพี่เอง
ตีลังกา
ระวังรถระวังรถไม่เอาไม่เอาฝั่งรถ ลงมาเล่นข้างล่างดีกว่า นั่นแหละ นิวตันก็สนุกเลยทีนี้
กระดูกไดโนเสาร์ไม่ออกเลยเหรอ
เฮ้ยเออโอ้
เอ้ย
โห
ไหนให้นิวตันทำให้ดูด้วยอ่ะมา
ท่าน ตีลังกาวะนะ
นิวตัน
โอ้ยตีลังกาก็เป็นกันโอ้ยตายสไลเดอร์หน้า
นำเลย นี่นิวตันก็ทำเป็นเห็นไหม
ตีลังกา
วินละทีนี้
บินเลย บินเลย
มาเล่นดินครับ นี่เด็กๆสนุกสนานกันใหญ่เลย
เปล่า รากไม้หรือเปล่า
ดู
รากไม้โอ้ยหินธรรมดานี่แหละ
การชอบ
อันนี้คืออะไรอะคะ ก็เล่น เอ้ยนี่อันนี้คือค้อนของผี
กัดปีนแล้ว
ไปไกลเลย
ลื่นลื่นลื่น ลื่นลื่นลื่น ดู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 ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ เฮ้ยขึ้นไม่ได้ กัด เอารองเท้าอะทิ้งเลย
ไปขึ้นเจ้า
แน่แน่แน่ ฮึบ
น้องนี่เด้อพอไปปล่อยงัวกันนะลูกเด้อ
ฮึบโอ้ได้แล้ว
ไปบุญพ่อมบ่
โอ้ลื่น
เห็นชอบเลย
มันซ้อมไว้ฝากแกนั่งไว้มันฝากบ่ไปดอกกูได้ผู้ใดไปให้
ไหน
ล้อเมนติ
โอ้ย
โฟกัสสไลเดอร์ลงมาแล้วลูก
โอ้ยรองเท้า
แต่วันศุกร์เป็น เขาอยู่ตักบาตรอีกอาทิตย์นึงพอดี
เนี่ยข้าวบ่มี
จีบ
เนี่ย
ว่าเขาอยู่เป็นไว้เราเฮ็ด
เฮ้ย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 
ไป
ลงมา
เนี่ยอยู่บ้าน
รองเท้าลงมาก่อนนะ
เรียกไป
เกี่ยวเนี่ยปลูกมาต้นอ้อยเหรอ ไปตัดหญ้าอยู่ไปตัดหญ้าอยู่ปาลาโกนี่
ลงมา ลงมาลงมาลงมา
รถดำมาอีกคันนึงแล้ว
เฮ้ยเกือบหัวทิ่มเลยเฮ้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 ยโอ้เกือบไม่ทันโอ้พี่ไหลลงมานั่น
ล่างง่ายดิ
อะไรนะ
จับไม้
จับไม้อยู่เหรอ
หญ้าใส่ว่าทางผาเลย
โอ้โฟกัสไหลมายังนี่
ปลูกน้ำใส่ตามหูตัวเนาะ แล้วค่อยเอาหญ้าในมาปลูกมันงามหญ้าในงามคนแต่ว่ามันหัวบ่
ขึ้นให้แล้ว
มันได้แล
ค่อยกิน้
ว
หัวมันบ่ค่อยกินตัดให้บ่กินเลย นอกจากถิ่มไว้
แล้วมันใหญ่อย่างนี้ที่คือต้นอ้อย
ตุ่ม โอ้
กินอยู่
เอาพี่เห็นลื่นแล้ว
กินดีแต่ว่ามันต้อง
ลื่นแล้ว
สีเขียวคืออะไร
สีเขียวเหรอ ไม่ใช่เบนเทนเหรอใช่ไหม
โม่รถเกี่ยวขึ้นรถเกี่ยวเขาดิ
ใช่เบนเทนไหม
รับพร้อมเลยนะ
โอ้โหโหโห
ต้นไม้
โหโห ฮะ
ทางไหนทางแหลม
เอาโฟกัสดู
ปีนละปีนละ
โอ้กระสอบหนึ่ง 30ประมาณจักโล
ฮะ สไปเดอร์แมนใช่ไหมโฟกัส
60 บาท
70แล้วแต่ช่วง
มันจักโลกระสอบ
ทำไม ไม่ได้ไปลงมาแล้ว
120
อือหือ
ประมาณนั้นแหละมัน20มันก็บ่เต็มเนาะ
โอ้โหโฟกัสใช้ได้ใช้ได้ลูกพี่เองโอ้โหทีเดียวเลยขึ้นได้เลยเห็นไหม
มาแล้ว เดี๋ยวจะมีคลิปคนเล่นดินเนี่ยมัน
เออ
คลิปคนปีนภูเขาเลยบัดนี้
มาดู
จริงนั่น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 ดูนิวตันขึ้นทีเดียวสุดเลยเห็นไหม ฮึบฮึบฮึบ
เอ้ยเฮามันปลูกบ่ได้
จับมือจับมือจับมือ
ไปลอง
จำเลย
โอ้ไม่ต้องจับก็ขึ้นได้เห็นไหม
ซื้อมา 20ซื้อมาปีกาย20โลสูบน้ำใส่ปลูก มันอันสู่แมงเต่าทองบ่ได้
โอ้
กินใบ
เลย มันต้องมียาของเขา
มันต้องมียา
ครับ มันจะกัดไหมบะ เออ ได้ปูแล้วหนึ่งตัว นี่ไง พี่เฮงจับปูได้แล้วพี่เฮง พี่เฮงดู
เอามาจากไหนอ่ะ
นี่จับปูได้ไง โฟกัสดูปู
อาปากบัวปู
กลัวทำไมดูดิ
เมื่อกี้แม่เห็นมันกรอบๆอ่ะมันคือ
เออมันไม่กัดแล้วมันไม่ไหวแล้วนี่ มันเหนื่อยแล้ว
มันเหนื่อยให้มันกินไก่ไหม
ดูดู เหนื่อยแล้ว
ให้ไหม
เหนื่อยแล้ว
ป๊าให้มันกินไก่ไหมโอ้
ฮะ
ปู
ครับ
ปู
ลงในสระเลย
เฮ้ย ปูมันจะเข้าในเสื้อแล้วพี่โฟกัสช่วยด้วย
ป๊าป๊าอากงบอกว่าเอาปูลงในสระเลย
เหรอ
ใช่
เอาเราแตะเราไปแตะดูสิ
ต่อไปทั้งหมดแล้วมันมีต่อไปเราเลี้ยงปูเลยห้าม
ดูพี่ไปแล้วเท่ากันเลยโฟกัส โฟกัสอยู่อนุบาล
ป๊า ป๊าป๊า
โฟกัส อะไรอ่ะ
คุณนุนเพื่อนเมียงชวนนะบิง
เหรอ โฟกัส โฟกัสเท่ากับพี่เลยพี่ป.1เลยโฟกัสรู้ไหม มีเพื่อนเพิ่มมาแล้วอีกหนึ่งคนครับนะ น้องนับตังยกมือนิวตัน พี่เฮงครับยกมือโฟกัส เตรียมพร้อมสไลเดอร์ลงมาเลยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมื่อกี้อาตี
แต่ละคนไม่เป็นท่าเลย
ลงมามัน
นะ แข่งกันปีนลงเร็ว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 โอ้โหโฟกัสขึ้นแล้ว พี่เฮงอะทำอะไรอะลูก
เห็นรู
เห็นรูเฮ้ยรูปูเปล่า
ไอ้ตัด เอาออก
คนนี้ชื่อนิวตัน คนนี้ชื่อน้องนับตัง
เดี๋ยวด่างจะหายเลย
อนุบาลหนึ่งเอ้ยอยู่ป.1นะครับใช่ไหมคะ โอเค นะ
โอ๊ยไอ้ตัด
โอ้เข้าโฟกัสเลย
ไอ้ย เมื่อกี้อะ
ใช่ไหมโฟกัสเนี่ย
เอาดินกบขาคนนะ
เนี่ย
โอ๊ยตัก
เฮ้ยโฟกัสทำอะไรโฟกัส เฮ้ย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 
ตาปิด
เบี้ยวเบี้ยวเบี้ยว มีเออด้วยนะ เออ เกือบเออเลยเออแล้วนั่น
เห็นไหมไม่ถือควายรุ่นนู้นเล่นเร็วปั่นเลย
<laughs> เออ โอ้พี่เองหลบไปโน่นละพี่เองจะเป็นสกิมมิดี้เลยว่าหลบไปโน่นแล้วนั่น
นิสัน
สนุกใหญ่เลยตาม
ไอ้กีพีดี
ภาษาเด็กๆนะครับผม นี่ อ้าวขายอีกครั้งหนึ่งอยู่ข้างบน
ยัด
ชนะชน ดูพี่ไปแล้วเท่ากันเลยโฟกัส อยู่อนุบาลโฟกัส
มา ป๋า
อะไรอ่ะ
คนนุนเพื่อนเมียงชวนนะบิง
<laughs> นะ โฟกัส เท่ากับพี่เลยพี่ป.1เลยโฟกัสรู้ไหม นะ
มันไหนเข้ามาเลย ไป แล้วนะ
เดินคนเดียวนะไม่กลัวเหรอพี่เอง
ไม่กลัวผีกองก่อยเหรอ
นะพี่องกรมีกลางวันจะบอกให้ ใช่ไหมนิวตัน
กลัวผีไม่กลัวผีกระสือ ไม่กลัว ไอ้เป้าเหรอ ผีเป้ามัน คือผีตาโบเหรอ ผีเป้ามันคือผีตาโบนะรู้ไหมไม่ ฉันเคยเห็นผีเป้านะผีเป้ามันทำตัวแบบนี้น่ากลัวเลย แล้วก็มันชอบกินตับคนที่คนไม่นอนอ่ะ ผีกองไก่มันยืนค่ะ มันเดินขายาวแบบนี้นะ มันเดินแบบนี้ผีกองไก่มัน ทำแบบนี้ด้วย เพื่อหลอกคนให้เป็นผีเคยดูกระสือนะกระสือมันมีขามันเดินแบบนี้
แต่ว่าฉันอะ
วัด <laughs> ผีกระสือมันมีขาด้วยเหรอวะ ปู
ถ้าขวดลูกปูเหรอลูกเฮ้ยมีปูจริงเปล่า
ขุดหาปู
เฮ้ยขุดดีๆสิ เผื่อมีนะนี่ ถ้าปูออกมาทำไงดีทีนี้
เฮ้ย หนี
โอ้โหอากงทำแล้วเนี่ย โอ้ร้อนเลยนี่
ถ้าไปอยากกิน
ข้าวโป่งข้าวโป่ง อากาศดูสิ เหนียวไหม นี่
ไม่
ลองกัดดู ลองกัดดูพี่เฮง ข้าวโป่งนี่ข้าวโป่งอากงทำให้แล้วนี่ โอ้
มันเลย
ข้าวโป่งเต็มปากโฟกัสนี่เป็นไงล่ะโอ้โหแซ่บไหมคะ
เฮ้ยงั้นเอาดินไปกบกลัวไหม
ไหนเคี้ยวทำหน้าตาไง
ทำยังไง
ละมุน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 หรือแข็งนี่ นี่เป็น ดินเหนียวใช่ไหม
ใช่ดินเหนียวใช่
โอ้อันนี้มือใครนี่มือใครนี่
ใช่ดินเหนียว ต่อขา
มือโฟกัสเลยโอ้โห
อ้าว อ้าวจะโคกปัง
ก้อนเบลอเลยเนี่ย
ดีไม่ดีเด็ดเด็ด
ไหนโฟกัสก้มไปดูสิ
นี่เลย
ตกใจหมด
หมด แกก็บอกว่า
หน้าตี
มึงก็แกก็บอกว่า เราทำนี่เราทำหมา เราจะเล่นหมา
โฟกัสปั้นอะไรอยู่ครับ
นี่แต่ปั้นแคแบร์ไอ
แต่ปั้น
โอ้ยปั้นแค่
ตั้นไม่มาปั้นเหรอ ไอจะทำหัวหมาเนี่ย
ระวังนะครับนี่อยู่ด้วยกัน3คน
โอ้ยอันนี้คนห้ามโดนเลเซอร์เหรอเดี๋ยวคนนั้นแพ้ใช่ไหม ห้ามเข้ามานะมันมีหมาใหญ่หน่อยเราจะเป็นหมาใหญ่ แต่มัดแน่นๆเลยเหรอ ใส่มัดให้แน่น แน่นละ กูคือ ผี หมาเหรอผีหมาผีหมาผี นะโมตัสสะภะคะวะโต <laughs> กี่ดัง มึงถ้ามึง
นิวตัน
ได้เห็นหมาซูเปอร์ฮีโร่ไหม นี่ไงอย่างวัว <laughs> ได้ชักโครกแล้วน้อยๆเมื่อกี้เราที่เราดูในคลิปกิบิดี้หมา <laughs> แต่จิบิดี้หมู นิวตันเมื่อกี้เคยดูนะ นี่ไงได้ติดตีบิดี้ กิบิดี้หมู จะตีบิดี้ของงูได้แล้วโฟกัสยังไม่ได้เลยแต่มันมีหมานะ หมาใครหมาเธอเหรอ ไม่นู่นไงเดี๋ยวจุดไฟเผาเลย เฮ้ไม่ใช่แต่เรา
นี่เด็กเด็กกำลังคุยกันนะครับผมนะ
คือตัวเงินตัวทองนะตัวเงินตัวทองมาสวบเลย
นิวตันอันนี้คืออะไร
เลเซอร์แต่เราเป็นตัวแต่เราเป็นตัวเงินตัวทองนะเราเป็นตัวเงินตัวทองมัน
ได้แล้วชักโครกหนึ่งอันโฟกัสทำไมไม่รีบปั้น
เป็นตัวเหี้ย ตัวเยี่ยมตัวใหญ่นะ
อือฮึ
มันสวบอะไรนะ
โอ้น้ำเกือบหมด ป๊าป๊า ดูน้ำดิ
ไม่เป็นไรเอาขวดใหม่ก็ได้
ขวดใหม่เลย
นี่เด็กหิวน้ำ
หมดละ
ช่วยเหลือตัวเองครับคนนี้ครับ
เอาวางไว้ตรงนี้
ไม่ต้องขอความช่วยเหลือครับ เด็กคนนี้ใช่ไหมคะ
ทำไมอ่ะ เลยคนไทยละ
คิดเองได้ใช่ไหมคะเด็กคนนี้คิดเองเห็นไหม
อะไรวะเนี่ย
เรียบร้อยใช่ไหมโฟกัส
ไฟ
ไป
<laughs>
น้ำพริก
อืม
เฮ้ยนี่ไงเจอไม้แล้ว